ผมจะมาดูพี่แป้งนะครับ ผมยังไม่ได้ดูสักคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาดูคลิปพี่แป้ง ครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยทุกคน มาแล้ว
ใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
มันใครอ่ะไม่คุ้นเลย
เฮ้ย พวกเราไงวูดี้อ่ะนายจำไม่ได้หรอ
ไม่ใช่อ่ะ
หน้านายไปทำอะไรมามันดูตึงๆอ่ะ
เออตึงโบเหรอ
ฉันแค่ไปทำหน้าที่คลินิกดึงมาเป็นไงกรอบหน้าชัดไหมล่ะ โอ้โห
ตอน
เฮ้ยทำไมพวกนายต้องบูลลี่ฉันด้วยแค่ฉันหน้าตาเหลี่ยมแบบนี้นายก็เกลียดฉันแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไอ้พวกบ้านิสัยไม่ดีนี่นะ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 
เราจำไม่ได้อะว่านายเป็นใคร ลอยหมดเลย
อย่าเล่นอาวุธ
เราจะมาลองลุ้นกันดูนะคะว่าเจ้า Siren Head เนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าหัวลำโพงธรรมดาใช่ไหมอย่างแบบเนี้ย
แบบเนี้ย
แบบเนี้ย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 
อ่า แบบเนี้ย
แต่ในครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่พวกมันได้รับการวิวัฒนาการมาดูซิว่ามันจะแปลกขนาดไหนและเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนน่ากลัวที่สุดถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะเพราะว่าตัวเนี้ยแพงมากใจซื้อมามีมูลค่าสูงมากเพราะมันทำมันจากทองด้วย
โอ้
เอ๊
เอ๊ะโอ้โห
อะไรครับ
โอ้ my god ดูหัวของ
อาราม
นี่แน
มันดิส่วยงามอร่างชางแถมแขนของมันนี่น่าจะเหมือนนักร้องลูกทุ่งนะมีดอกไม้แบบเป็นพวงๆตรงแขน
คำว่าอลังฉากนี่เขาเอามาชมกันว่าสวยงามเหรอ
อ้าวเหรอแล้วเขาเอาไว้ทำอะไรเหรอ
สวยงามอารามตาอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อแขนของมันนี่เป็นฟันหมดเลยนะทั้งสองอันน่ะเท่ากับว่าเจ้านี่มีหัวทั้งหมด5 6 7 13หัวเลยอ่ะเนี่ยฉันอยากรู้จังเลยว่าตัวนี้มันเป็นมิตรหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นมิตรไม่เป็นมิตรไม่รู้รู้แต่ถ้าใครเข้ามาใกล้ๆข้าจะถูกให้แหลกสลาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาโม่คุยกับเขาดีๆบอกเขาเขาต้องคุยกับภาษาพี่ชาโม่รู้เรื่องแน่นอน
ใจเย็นๆแบบ
ไม่คุยไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้มันแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนแล้ว
ไหม
ฮะ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยน่ากลัว
นี่มันไซเรนอะไรอะลูกบอลสำหรับดับไฟใช่ไหมเนี่ยมันดูบ้าคลั่ มากเลยตอนนี้มันหงิกมันแขนของมันดูแบบกลับด้านอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนอกจากมันจะหงิกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันยังเริ่มโมโหแล้วมันยิ่งจะออกอาละวาดด้วย
อุ้ยอุ้ย มันโมโหร้ายแล้ว
ปล่อยให้มันเดินได้ดีกว่า เราจะได้รู้ว่ามันเคลื่อนไหวยังไงเฮ้ย
มันเดิน
เอาแล้วโอ้โหพระเจ้า
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนหยุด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 ทุกคนหยุดทุกคนหยุด
ช่วยด้วย
แมวขึ้นตัวคอมฉันออกไปบูอาย โอ้โหบูอายบูอายเห็นไหมเนี่ยแม่ตายเลยลูกเออ
พี่ไม่ต้องเฝ้าเจมีอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยเจคิดว่าน่าจะเอามาสร้าง
โอเค
story ได้ดีมากๆแต่ตัวเนี้ยมี
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
skill พิเศษด้วยนะปกติ Siren Head ตัวอื่นอ่ะมันจะตัวสูงแล้วมันจะคว้าคนใช่ปะแต่ตัวเนี้ยพูดได้เลยว่าใช้ความเหนียว
อ่า
เตรียมตัวดูความอลังการของ Siren Head แบบใหม่
โอ๊ย
นี่มันไซเลนเทปนี่
นี่มันไซเรนสกอตเทปชัดๆขอโทษทีครับแผนกซ่อมบำรุงไปอยู่ตรงไหนครับเขาต้องการใช้งานผมหนักมากครับ นี่มันก็แค่เอา Siren Head กับสกอตเทปมารวมตัวกันเฮ้ยแต่ข้างหลังทุกคนดูข้างหลังดิขาของมันเนี่ยมีกระดูกงอกออกมาด้วย เจ้าตัวนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการการซ่อมบำรุงขนาดแท้เฮ้ยแล้วมันโมโหมันคว้าฉันตอนนี้มันกำลังจะคว้าฉันเนี่ยอย่าละหยุดนะโอ้โหดูดูดูนางตีแบบเบามากนะคะแทบเป็น
น้องโมโห
Siren Head ที่อ่อนที่สุดในโลกเท่าที่ฉันเคยเห็นมาจัดการเลยไซเรนไฟ
โอ้ย
เอา
ตีเอาคนเดียว
ด้วยความรัก
โอ้โห
ทำไมมันเดินมาหาผมมาก
มันจัดการพวกเราพี่ชาโม
เอา
ทำไมไม่คุยกับมันให้รู้เรื่องเอ้ยเอาจะตกลงมา
ผมอุ้มแมวอยู่
มันเดินเข้าไปเหยียบรัวๆเลยแล้วดูขาข้างหนึ่งของมันดิหงิกงออะไรขนาดนี้
แดงกันเลยไปนู่นแล้ว
จุ๊บแจงกลายเป็นศพไปแล้ว
เราไม่ฆ่ากันเองสิ่งที่เราจะทำก็คือจะฆ่าพวกมนุษย์ก่อนแล้วค่อยหาคนที่แข็งแรงที่สุด
นี่นะพวกเรายิงเลยอย่าปล่อยให้มันรอดต่อไปโอ้โหไอ้ไซเรนตัวนี้
ฆ่ามัน
มันคล้ายๆกับโคมไฟญี่ปุ่นเลยแฮะนี่ยิง
พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันอมตะ
ยิงยิง เฮ้ยพี่ไม้จัดการมันหน่อยขอแรงแรงขอแรงแรงโอ้โห แล้วนี่มันอะไรเนี่ยพี่แกทำอะไรโยนปืนไก่
ปืนไก่ไม่มีประโยชน์
ฉันรู้สึกว่า Siren Head ของพวกนายมันกากเกินไปอ่ะจริงๆแล้วฉันไม่ค่อยอยากเอาคลิปพวกนี้ลงเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าฉันอายเขาเอาเป็นของจริงบ้างดีกว่า
ไหนอะ
ฉันเนี่ยได้เลือก Siren Head ที่ประหลาดที่สุดมันชื่อว่าเมกะฮอนจับตามองให้ดีๆอะจุย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ตัว
โอ้ยอุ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 ้ย
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เฮ้ยทำไมตัวนี้เขาอมสากกระเบือไว้ในปากด้วยอ่ะ
เออเหมือนสากเลย
ไม่ใช่ นายลองดูดีๆดิ จริงๆ แล้วเนี่ย ตรงนี้มันคือแท่งที่เขาใช้ในโทรโข่งไงล่ะ แต่ว่ามันต้องใหญ่เป็นพิเศษ เพราะว่ามันคือเมกะฮอน
ไม่อ่ะเหมือนหมูยอมากกว่านะ
หมูยอ
หมูยออะไรละใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยแต่สีก็ใช้ได้อยู่นะ ฟันของมันนี่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว และมือที่งอกออกมาเนี่ย ฉันสันนิษฐานว่ามันน่าจะผสมพันธุ์กับเอเลี่ยน และทำให้เกิดการแปรพันธุ์ยังไงล่ะ มันเดินแล้วครับแล้วมันกำลังหา
เตะคน
น่ากลัว
อาหารกินอยู่
เฮ้ยมีอะไรกินบ้าง
หมูยออยู่ในปากทำไมไม่กิน
เฮ้ยสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีนักดูเหมือนว่าเจ้าเมกะฮอนนี่จะทำการปัดเป่า
ลดสนั่นเมือง ไก่ย่างสุดทรงเครื่อง 99 บาท ไก่จ้อพริกสด 20 บาท จัดเลยที่ 5 ดาว
รังควานนี่จุ๊บแจงเข้าไปใกล้ตัวมันมากๆเลยส่วนพี่ชาโมดใช้ธนูหน้าไม้ยิงมันโอ้โห
ฆ่ามัน
พี่ไม้ยิงไก่เช่นเดิมนะคะแต่ดูเหมือนว่าไก่จะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยเจ้าช่วยเจ้าตัวนี้มันแข็งแกร่งสุดๆทางฝั่งของพี่กิตใช้ปืน AK ยิงเข้าไปที่บริเวณเชิงกรานของมันจุ๊บแจงโดนเตะกระเด็นไปแล้วโอ้โหตัวนี้ความสามารถของมันคือเตะได้แรงมากๆเลยนะคะทุกคน อุ้ยนายนี่สุดยอดจริงๆนายฆ่าทุกคนแล้วก็ฆ่าฉันด้วย
คุณได้รับฉายาใหม่
เอา เอา
หมูยอเดสทรอยเออร์
มาเลยมาเลยมาเลยมาดูตัวต่อไปของเจ้าไซเรนเฮดประหลาดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอ่ะ
โอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้
ทุเรศมากบอกเลยทุเรศมาก
พระเจ้าช่วยมือมันเป็นเหมือนมือเด็กทารกเลยอะใจเย็น
ทำไมมัน twerk ตลอดเวลาด้วย
เขาปวดหลังไหมน่ะเขาปวดหลังไหม
ตัวนี้เป็นคนที่มีมารยาท
เขาคำนับแบบชาวญี่ปุ่นเลยตัวเนี้ย
เขาก็จะแบบว่าฮะอะไรหรอ
พี่ เบคอนเบคอน
เฮ้ยเบคอน
เบคอนไม่ เอาเหมือนเบคอนจริงตูดมันโก่งไม่ว่าไอ้แขนที่สองอันยืดออกมานี่มันคืออะไรฮะตอนนี้สัตว์ประหลาดทั้งสองดูเดินเป็นจมูกดุเดือดเลือดพล่านมากและเขาได้ทำการโจมตีกันนี่แน่นี่แน่โอ้ยแกทำอะไรฉันล่ะโอ้โหเลือดสาดกระจายโอ้ยไม่ไหวแล้วดูเหมือนว่าพวกเราจะโจมตีกันไม่ได้แต่เราลดเลือดกันยัวรั่วโอ้โหนี่มันคือน้ำพุ
มันคือท่าอะไรเนี่ย
สมุนไพร
เขาต่อสู้
มันคือท่าอะไร
นี่ไง
กันด้วยจิต
อ๋อใช้จิตสังหาร มันรู้สึกว่าคงจะไม่มีใครชนะอย่างแน่นอนตัวหนึ่งก็ยืนตัวหนึ่งก็นอนพระเจ้าช่วยมันช่างเป็นอะไรที่บัดสีบัดเถลิงมากฉันว่าเราไม่ควรที่จะให้มันต่อสู้กันต่อไป เฮ้ยนายเคยเห็นป่ะเวลาตามห้างอ่ะมันจะชอบมีน้ำพุแบบเนี้ยแล้วเด็กก็จะชอบเข้าไปเล่นอ่ะตอนนี้ถึงเวลาของพวกนายแล้วพวกนายจัดการเล่นได้ตามสบายเลยนะถึงแม้ว่ามันจะสกปรกก็ตาม
ใช่
ทำไมดูมันแย่ไงก็ไม่รู้
มาต่อกันที่เจ้า Siren Head ตัวต่อไป ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นญาติกับ The Hulk เพราะว่ามันคือเจ้าไอติม truck Siren Head
โอ้
เฮ้ยอยากกินไอติมอ่ะมีไอติมกินเปล่า
อ๋อ
ไม่รู้สิ ฉันว่าด้านบนเนี่ยไม่น่ามีไอติมนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันเหมือนกับสมองคนมากกว่า
ไม่ใช่มันคือไอติมสตรอเบอรี่
ว่าไง
ฮะ
ผมรู้นะผู้สร้างคนนี้เขาต้องการอะไร
ต้องการอะไรหรอ
เนี่ยมันบอกว่าเป็นไอศครีม truck ใช่ป่ะ
อ่า
พอคุณเห็นรูปร่างของมันคุณก็จะงงเอ้ยนี่มันไอติมเหรอเนี่ยไอติมรสอะไรอ่ะ รถบรรทุกไง
เดี๋ยวรถบรรทุก ไม่บ้านฉันเรียกว่ารถตู้
โอ้ย
อ่าแตกเลยตัวแตก
ยิงตายเลย
มาดูที่ตัวต่อไป ตัวนี้เนี่ยห้ามเข้าใกล้เด็กคนเพราะว่ามันมี
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เขี้ยวที่แหลมมากๆ มือของมัน แล้วก็ปักแบบอันตราย ตัวของฉันที่เป็นสีเลือดเพราะมันคือเลือดเนื้อของมนุษย์ที่ฉันเดินไปทับยังไงล่ะ ตรงปากของมันนี่คืออะไรขนตาเหรอ ใช้บลัดแปรงสีฟันอีกแล้วนะ ไอตัวนี้คอมันค่อนข้างสวิงสูงว่าว้าย เครื่องจักรสังหาร
ขอขูดเลือดหน่อยจะเอาไปทำเกาเหลา
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบก้อนๆก็ไม่ใช่เลือดเกาเหลาหมูนะ เฮ้ยแต่ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันมีเพื่อนด้วยเนี่ย เพื่อนชื่อไลเฮด
จัดไป
ไอ้สิ
คืออะไร
เพื่อนมาหา
ไหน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 โอ้โห
ไอ้เพื่อนวันนี้
แล้วปกติเนี่ยตัว Light Head นะ มันจะมีแสงไฟที่ดูเปล่งประกายมาก ไอตัวนี้เหมือนทุนต่ำอ่ะ
ใช่
ลิฟต์
หลอดไฟเบอร์ 5
เหมือนมันแนวเนียน
ประหยัดไฟโอ้ย คองวงด้วยโอ้โห
เดี๋ยว น้องจะร่วง
ตายแล้ว กลายเป็น Siren Head ไม่มีหัวแล้วดูทุกคนโอ้
ของง่วงอะ
雷の呼吸一の型。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ